สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลนะครับ วันนี้ก็จะอยู่กันที่รายการเดิมเลยครับโค้ชเท่งบอลสเต็ปแล้วไปเริ่มที่คู่แรกก่อนเลยครับ ระหว่าง AC เวนิลพบเวโรนาเจ้าบ้าน AC เวนิลผลงานโดยภาพรวม ในช่วงหลังของพวกเขาต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างไม่เอาแน่ไม่เอานอน เพราะใน 6 นัดหลังสุดเป็นการชนะ 1 ครั้งเสมอ 3 ครั้ง แพ้ไปถึง 2 เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนเวโรนาผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างเอาแน่เอานอนได้ยาก พอกันกับเจ้าบ้านเลย เพราะใน 6 นัดเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไปถึง 3 และเกมนี้เวโรนาเองพวกเขาจะได้บุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้านที่ถ้าเทียบดูจากฟอร์มการเล่น ภาพรวมในลีกช่วงหลังยังคงสูสีกันมาก แต่เจ้าบ้านยังได้เปรียบในบ้านทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้าน AC เวนิลจะเป็นฝ่ายมาบดเอา 3 แต้มได้ในเกมนี้ มองว่าความเป็นไปได้สูงกว่า เกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ AC เวนิลน่าจะเหมาะสมกว่านะครับสำหรับคู่นี้เรามาดูคู่ที่ 2 ครับ ระหว่างเจนัวพบ AC มอนซาเจ้าบ้านเจนัว ผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าผลงานค่อนข้างดูทรงๆอยู่ เพราะ 6 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ขณะทีมเยือนอย่าง AC มอนซาผลงานโดยภาครวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็จะบอกว่าฟอร์มยังย่ำแย่อยู่เหมือนกัน เพราะใน 6 เกมหลังสุดเป็นการชนะ 1 และแพ้มาถึง 5 เกมติด และเกมนี้ AC มอนซาเองพวกเขาก็ต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่ต้องบอกว่าเป็นการตัดแต้มกันโดยตรงของทีมในโซนล่างของตาราง และถ้าเทียบกันดูจากในเรื่องของฟอร์ม ในลีกช่วงหลังของทั้งสองทีมนี้กันดู ก็ต้องบอกว่ายังดูคาดหวังอะไรกับพวกเขาได้ยากมากๆ ด้วยกันทั้งสองทีม คู่นี้มองว่าเป็นบอล3หน้า โอกาสจะออกชนะเสมอแพ้ ดูใกล้เคียงกันไปหมด เกมนี้เห็นควรว่าเลือกเชียร์ทีมเยือนอย่าง AC มอนซาที่ไม่ต้องเป็นฝ่ายแบกราคา และลุ้นได้ทั้งสองมุม น่าจะเหมาะกว่านะครับสำหรับคู่นี้เรามาดูคู่สุดท้ายนะครับที่โค้ชเท่งหยิบขึ้นมาอาราเบสพบเชลตาบีโกเจ้าบ้านอาราเบสผลงานโดยรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้างฝืดอยู่เหมือนกัน เพราะใน 6 เกมหลังเป็นการชนะไป 1 เสมอไป 4 แพ้อีก 1 เกมไปด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนอย่างเชลตาบีโกผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้น ก็จะต้องบอกว่าทำผลงานได้ค่อนข้าง เอาแน่เอานอนได้ยาก เพราะใน 6 เกมเป็นการชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 3 เกมด้วยกัน และเกมนี้เซลตาบีโกเองพวกเขาจะต้องบุกมาเจอกับทีมเจ้าบ้าน ที่ถ้าเทียบกันดูจากฟอร์ม ภาพรวมในลีกช่วงหลังกันดู ว่ามองทีมเยือนที่เหนือกว่าอยู่พอสมควรทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเยือนเซลตาบีโกจะเป็นฝ่ายมาบดเอา 3 แต้มได้ในเกมนี้ มองว่ามีความเป็นไปได้สูง เกมนี้เห็นความว่าเลือกเชียร์เซลตาบีโกโค้ชเท่งว่าจะเหมาะสมกว่า ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของโค้ชเท่งก็อย่าลืมกดติดตามโค้ชเท่งวิเคราะห์บอลมาด้วยนะครับขอบคุณครับ